ก็มีเงินเข้ามา มีผู้ใหญ่เข้ามา มีโชคเข้ามา มีคน support คนคอยช่วยเหลือครับ ส่วนเรื่องของความรักคนมีคู่จะมีลูกจะมีบุตรนะครับ บริวารดี คนโสดก็ดีจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามานะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมครับอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลย รู้ทันดวง รู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้ครับ หนุ่มหน้ามนคนเมืองชล หมอดูคนดีคนเดิมครับ วันนี้มาพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับ เป็นดวงรายสัปดาห์ของคนแต่ละวันนะครับ เราจะเริ่มพยากรณ์คนวันอาทิตย์ก่อนครับ เหมือนเดิมครับ วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารนะครับ โดยระยะเวลาที่เราพยากรณ์ครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบหก นะครับ สิบหก เมษายนนะฮะยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกสี่ ครับดวงชะตาของแต่ละท่านจะเป็นยังไงบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพและที่สำคัญครับ วันนี้เรามีเรื่องของโชคลาภนะครับมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รับชมรับฟังนะครับ ต้องเช็คดวงต้องติดตามครับท่านผู้ชมครับจะไม่พลาดเลยครับ หากพวกเราครับกดกระดิ่งนะครับกดแจ้งเตือนทาง YouTube นะครับยังไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับทาง YouTube ครับอาจารย์โจ Channel นะครับฝากด้วยนะฮะเราจะมีคลิปดีๆคลิปเกี่ยวเรื่องดวงนะฮะคลิปเกี่ยวเรื่องของการเสริมดวงนะครับฝากช่องทางนี้ด้วยครับแล้วก็ฝากทาง Facebook ครับ Facebook ชื่อว่าอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลยครับสองช่องทางนี้เป็นช่องทางหลักครับแล้วก็ Line ครับแล้วก็เบอร์โทรครับหากท่านผู้ชมครับอยากจะเช็คดวงแบบละเอียดดูดวงแบบละเอียดครับที่นี่เราดูดวงไม่เหมือนใครครับดูดวงแบบละเอียดแบบเจาะลึกแบบจัดเต็มครับแล้วก็การันตีด้วยคำว่าดูแล้วแก้ไขปัญหาได้จริง หากแก้ไขปัญหาไม่ได้ ไม่คิดเงินครับโอนเงินคืนทุกบาททุกสตางค์ครับรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้ครับด้วยการดูดวงแบบโหราศาสตร์นะครับเวลาดูจริงๆนะฮะเราจะดูแบบเจ็ดตัวก็ฐานผสมผสานโหราศาสตร์แล้วก็ให้คำปรึกษาแบบ consulting ครับเพื่อให้การแก้ไขชีวิตเนี่ยเป็นไปได้อย่างด้วยดีแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดนะครับเป็นมิติใหม่ของการพยากรณ์ดวงนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูดวงแบบส่วนตัวฮะมาดูคลิปนี้กันก่อนนะครับเราจะเริ่มต้นครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมดูแล้วใช่เลยสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับเรื่องแรกครับเรื่องงานครับคุณได้ไพ่คำว่าขุนพลครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันอาทิตย์อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยต้องเต็มที่กับมันหน่อยต้องใส่ใจใส่พลังเยอะครับต้องเดินทางด้วยครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์ที่เราดูดวงกันครับสัปดาห์ที่เราดูดวงกันเนี่ยของคนวันอาทิตย์เนี่ยดวงการงานของคนวันอาทิตย์นะครับไม่ธรรมดาครับแล้วก็ต้องมีการเดินทางหลังจากสงกรานต์กลับมาแล้วเนี่ยมีเรื่องให้เหน็ดเหนื่อยแน่นอนครับซึ่งมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องการเงินครับได้คำว่าวาสนาใครที่รอคอยเงินนะครับผมว่าไพ่บอกว่าจะได้เงินคืนนะครับเรื่องการเงินของคนวันอาทิตย์จะดีขึ้นนั่นเองครับส่วนเรื่องของความรักนะครับคนโสดยังคงโสดต่อไปนะครับหรืออาจจะ มีคนอายุเยอะเข้ามา คนมีคู่ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ระวังจะปะทะเรื่องคำพูดเรื่องความคิดเห็นจะไม่ตรงกันนะครับส่วนเรื่องสุขภาพครับท่านผู้ชมครับสุขภาพได้คำว่ารุกขานะครับแสดงว่าสุขภาพเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยจะหมดไปแล้วสุขภาพก็จะแข็งแรงขึ้นดีขึ้นนะครับใครเจ็บปวดไม่สบายก็จะดีวันดีคืนนะครับส่วนเรื่องของโชคลาภครับมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโชคลาภมีโอกาสจากผู้ใหญ่นะครับภาพรวมในชีวิตครับได้คำว่าอาตมาครับต้องมีสตินะครับอย่าเผลอจิตเผลอใจอย่าไม่ค่อยกระตือรือร้นอย่างนี้ไม่แนะนำนะครับวันอาทิตย์เนี่ยในสัปดาห์นี้ในช่วงเวลาที่ทำงานเนี่ยต้องกระตือรือร้นนิดนึงครับเลขนำโชคนะครับได้แก่เลขสอง เก้า แปด เจ็ด สอง เก้า แปด เจ็ดคือเลขนำโชคของคนวันอาทิตย์นะครับคนวันอาทิตย์นะฮะทำบุญเสริมดวงในการใส่บาตรแผ่เมตตาให้กับตัวเองและก็เจ้ากรรมนายเวรนะครับใส่บาตรในวันอาทิตย์ก็จะเสริมดวงให้คนวันอาทิตย์เนี่ยมีการงานมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่ปรารถนาตั้งสัจจะเอาไว้ตั้งวาจาเอาไว้ก็จะประสบความสำเร็จนะครับนี่คือดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับต่อไปนะครับเป็นคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับเรื่องแรกครับคือเรื่องงานครับว้าวต้องบอกว่าว้าวเลยนะครับคนวันจันทร์เรื่องงานจะสมบูรณ์พูนผลทำกิจการงานได้จะประสบผลถึงความสำเร็จนะครับงานประจำงานไม่ประจำค่อนข้างดีงานค้างานขายถือว่ามาแรงจริงๆครับดวงเรื่องงานค่อนข้างดีใครที่คิดจะขยายจะขยับจะเพิ่มจะเติมจะเสริมลุยเลยนะครับคนวันจันทร์ดวงดีแน่นอนครับเรื่องการเงินนะครับอาจจะต้องวางแผนหน่อยนะครับรายจ่ายค่อนข้างเข้ามานะครับแล้วก็มีเงินเข้ามาจากงานเสริมงานที่สองงานที่สามงานที่สี่นะครับเรียกได้ว่าคนวันจันทร์เนี่ยการเงินจะมีเข้ามาแต่ก็ต้องมีรายจ่ายเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนในเรื่องรายจ่ายด้วยนะครับส่วนเรื่องความรักครับคนโสดมีข่าวดีครับอาจจะมีคนเข้ามาครับคนมีคู่ตรงนี้ความรักดีขึ้นครับสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับสุขภาพก็อาจจะป่วยบ้างนะครับต้องระมัดระวังโรคประจำตัวนะครับคนวันจันทร์นะฮะส่วนเรื่องของโชคลาภครับมีโชคจากเลขมือถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะมีโชคแล้วก็คนวันจันทร์นะครับจะได้โชคลาภจากการค้าการขายการติดต่อการพูดคุยนะครับภาพรวมเป็นยังไงบ้างภาพรวมก็ถือว่าดีมีความสุขดีนะครับเลขนำโชคนะครับหกสี่ศูนย์เจ็ด หกสี่ศูนย์เจ็ดคือเลขนำโชคของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับคนวันจันทร์ภาพรวมถือว่าดวงดีนะครับดวงโชคดีมีโชคมีลาภจากเลขมือถือนะครับการทำบุญเสริมดวงของคนวันจันทร์ครับให้ทำบุญถวายที่ดินสร้างห้องน้ำครับให้กับวัดวาหรือสถานที่ที่เป็นสาธารณประโยชน์นะครับก็จะเสริมดวงให้คนวันจันทร์เนี่ยมีความสุขความเจริญความก้าวหน้าความยั่งยืนนะครับและนี่คือดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ในปลายเดือนแบบนี้นะครับขอให้คนวันจันทร์ดวงดีโชคดี happy มีความสุขความสมบูรณ์นะครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะครับคนวันอังคารครับการงานจะมีการเดินทางมีการเคลื่อนตัวมีการขยับขยายนะครับใครที่รู้ตัวว่ากำลังจะเปลี่ยนแปลงหรือว่ากำลังจะเดินทางคุณทำให้เต็มที่ครับเพราะว่างานของคุณจะประสบผลแห่งความสำเร็จแห่งความโชคดีเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า งานของคนวันอังคารในเดือนเมษายนนี้ อาจารย์โจถือว่าดีนะครับการเงินเป็นยังไงบ้างครับการเงินก็จะมีเรื่องของรายรับเข้ามานะครับใครที่มีองค์ความรู้ใครที่มีความสามารถเฉพาะทางความสามารถพิเศษเนี่ยคนวันอังคารเนี่ยจะได้เปรียบตรงนี้ครับจะได้ทำมาหากินจะได้เงินจะได้ทองเข้ามารับทรัพย์รับเงินแน่นอนครับส่วนเรื่องความรักครับมีข่าวดีครับคนมีคู่มีโอกาสที่จะแต่งงานมีโอกาสที่จะสมบูรณ์สมใจความรักนะครับคนโสดก็มีข่าวดีครับมีคนมีคู่เข้ามาครับสุขภาพครับระวังนิดนึงครับเจ็บป่วยกระดูกกล้ามเนื้อระบบตับไตสุขภาพของคนที่เกิดวันอังคารไม่ค่อยดีครับส่วนเรื่องของโชคลาภครับคนวันอังคารเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่นในเรื่องโชคลาภนะครับท่านผู้ชมเพราะนั้นเนี่ยเบาๆหน่อยนะฮะภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับถือว่าดี happy มีความสุขมีความสมบูรณ์นะครับโชคไม่เด่นแต่เด่นเรื่องเงินเรื่องรายรับเสริมผมว่าดีนะครับดังนั้นนะฮะคนวันอังคารครับเป็นดวงที่เกิดความโชคดีครับอย่าลืมนะฮะไปทำบุญนะครับปล่อยปลาสิบตัวบ้านเด็กกำพร้าทำบุญโรงพยาบาลนะครับเลขนำโชคได้แก่เลขสี่ สอง เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้าคือเลขนำโชคของท่านที่เกิดวันอังคารนะครับวันถัดมาครับคือท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับโดยแบ่งเป็นกลางวันกับกลางคืนนะฮะคนที่เกิดกลางคืนก็คือ สิบแปดนาฬิกาจนถึงตีห้าห้าสิบเก้านะครับใครเกิดเกินเที่ยงคืนเราไม่ถือว่าเป็นวันใหม่นะฮะติดตามอาจารย์โจมานานและต้องทราบนะครับวันพุธกลางวันเป็นยังไงบ้างครับงานดีอสังหาการค้าการขายที่ดินดีใครคิดจะซื้อขายบ้านหรือจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยค่อนข้างดีนะครับคนวันพุธกลางวันดวงดีในเรื่องงานการเงินก็มีเงินเข้ามามีผู้ใหญ่เข้ามามีโชคเข้ามามีคน support คนคอยช่วยเหลือครับส่วนเรื่องของความรักคนมีคู่จะมีลูกจะมีบุตรนะครับบริวารดีคนโสดก็ดีจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามานะครับเนื้อคู่กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันส่วนเรื่องของสุขภาพครับแข็งแรงดีครับมีความสุขดีครับเรื่องโชคลาภครับก็มีโอกาสมีความเป็นไปได้นะครับถึงแม้ว่าชาววันพุธกลางวันจะเด่นในเรื่องงานมากกว่าแต่ว่าเรื่องการเงินด้านโชคลาภเนี่ยก็มีโอกาสเข้ามาครับ ช่วงนี้นะฮะคนวันพุธกลางวันเนี่ยดวงค่อนข้างดีแต่อยากจะให้ไปถือศีลปฏิบัติธรรมไปทำบุญในวันเกิดใส่บาตรในวันเกิดนะครับก็จะช่วยให้ชาววันพุธกลางวันเนี่ยมีดวงที่แข็งแรงเข้มแข็งมากขึ้นนะครับเลขนำโชคครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับเลขแปดเลขสี่เลขห้าเลขหกครับแปด สี่ ห้า หกคือเลขนำโชคของท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนครับเรื่องแรกครับคือเรื่องงานครับถือว่าคนวันพุธกลางคืนเนี่ยสัปดาห์นี้ช่วงสิ้นเดือนแบบนี้ฮะงานมาเร็วมาแรงดวงดีนะครับมีความสุขมีความสมบูรณ์แน่นอนครับการค้าการขายการเจรจางานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ Import Export งานที่เกี่ยวข้องกับความงามงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการท่องเที่ยวจะดีขึ้นจะขยับตัวนะครับเพราะฉะนั้นคนวันพุธกลางคืนงานค่อนข้างดีครับการเงินครับก็จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาใครที่ติดขัดติดค้างคาใครใครที่ถูกหยิบยืมเงินไปก็จะได้คืนมีโอกาสนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับระวังมือที่สามคนโสดก็จะไว้จะมีคน ต้องระวังคนมีคู่นะครับคนมีคู่เนี่ยระวังมีปัญหาเรื่องมือที่สามนะครับส่วนสุขภาพครับไม่ค่อยดีครับมีปัญหาเจ็บป่วยเป็นไข้อุบัติเหตุนะครับโชคลาภมาจากการขอพรจากครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับภาพรวมของคนวันพุธกลางคืนนะครับให้หมั่นทำบุญไหว้พระสวดมนต์นะครับไปทำบุญด้วยการปล่อยปลาสิบตัวก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพุธกลางคืนเนี่ยมีดวงที่ดีขึ้นนะครับดวงวันพุธกลางคืนต้องระมัดระวังอุบัติเหตุนะครับต้องระวังเรื่องสุขภาพต้องระวังการเดินทางระวังป่วยแบบเจ็บป่วยแบบกระทันหันนะครับไปทำฟันขูดหินปูนเพิ่มด้วยนะครับยังไงอาจารย์โจก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนดวงดีโชคดีนะครับต่อไปนะครับเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับงานครับช่วงนี้อาจจะต้องรอคอยอดทนนะครับงานอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดอาจจะไม่ได้คล่องตัวนะครับมันต้องไปตาม step ตามระยะเวลานะครับใครที่แบบว่ามีหัวคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วอะฮะในสัปดาห์นี้ผมบอกเลยว่าชาววันพฤหัสบดีค่อนข้างอึดอัดงานจะต้องเป็นตามระบบนะครับอย่าข้ามหน้าข้ามตานะครับอย่าใจร้อนเกินไปนะครับต้องรอบคอบวางแผนนะครับธุรกิจส่วนตัวก็เหมือนกันครับการดีลการเจรจาเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วนี้นะครับประมาณสักปลายเดือนนะครับส่วนเรื่องเงินครับระวังถูกโกงระวังถูกหลอกระวังหยิบยืมเงินการเงินของชาววันพฤหัสบดีไม่ค่อยดีครับส่วนเรื่องความรักครับมีเข้ามาครับแต่แต่ก็ยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับคนมีคู่ระวังมีปัญหานะครับส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับก็ช่วงนี้ชาววันพฤหัสเนี่ยเครียดไม่สบายสุขภาพร่างกายของคนวันพฤหัสไม่ค่อยดีเลยครับอยากจะให้เช็คสุขภาพตรวจสุขภาพนะครับระวังเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายนะครับหมอนรองกระดูกกระดูกกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับชาวพฤหัสเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดีครับเรื่องโชคลาภครับก็ไม่ได้โดดเด่นแต่ก็มีโอกาสจากทะเบียนรถนะครับภาพรวมครับขอให้ใจเย็นๆปรึกษาครูบาอาจารย์ทำบุญไหว้พระสวดมนต์นะครับชาวพฤหัสจะดีขึ้นนะครับเน้นทำบุญบ้านเด็กกำพร้าเน้นปล่อยปลาห้าหรือสิบตัวนะครับเลขนำโชคของชาวพฤหัสครับได้แก่เลขห้าเลขสี่เลขสามเลขสอง ห้า สี่ สาม สองคือเลขนำโชคของชาววันพฤหัสบดีครับต่อไปนะครับคือชาววันศุกร์ครับคนวันศุกร์เรื่องงานครับค่อนข้างดีสมบูรณ์กิจการการค้าการขายจะเดินเรื่องดวงประสบผลแห่งความสำเร็จนะครับเหมือนกราฟขึ้นเลยนะฮะคนวันศุกร์ดวงค่อนข้างดีและก็สมบูรณ์มากๆครับเพราะฉะนั้นชาววันศุกร์ครับใครที่จะลงทุนเริ่มต้นเล่นหุ้นลงหวยอ่ะฮะผู้เล่นนะฮะหวยไม่เกี่ยวครับเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนโดยตรงนะฮะท่านจะประสบผลแห่งความโชคดีนะครับเรื่องการเงินครับมีเงินใหม่ๆเข้ามาถึงแม้ไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่ก็จะเข้ามาอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับคนวันศุกร์ดวงดีเรื่องเงินเหลือเกินครับแล้วก็จะมีเงินจากช่องทางที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับส่วนเรื่องสุขภาพระวังความเครียดวิตกกังวลไมกงไมเกรนปวดหัวสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีครับส่วนเรื่องของความรักนะครับตอนนี้จะเจอคนที่มีศีลตรงกันละมีความคิดทัศนคติตรงกันคนโสดก็มีเข้ามาคนมีคู่จะมีการปรับความเข้าใจความรักจะดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะครับคนวันศุกร์มีข่าวดีครับส่วนเรื่องของโชคลาภครับเป็นช่วงที่ไม่ได้ใหญ่โตแต่มีเข้ามาครับคนใกล้ตัวเพศตรงข้ามมีโอกาสนะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับเรื่องของภาพรวมครับขอให้อยู่ในศีลในธรรมนะครับไหว้พระสวดมนต์นะครับช่วงนี้คนวันศุกร์เนี่ยจะต้องหาพระเครื่องมาใส่ตัวนิดนึงครับเพื่อกันลมเพลลมพัดคุณไสยนะครับแล้วก็อยากจะให้คนวันศุกร์ครับไป ขอพรพระพุทธชินราชพระพิฆเนศพญานาคนะครับคนวันศุกร์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกิดเรื่องราวดีๆในสัปดาห์นี้นะครับก็ขอให้คนวันศุกร์ดวงดีโชคดีนะครับเลขนำโชคนะครับได้แก่เลขเก้าเลขหกเลขสี่เลขหนึ่งครับหกเก้าสี่หนึ่งคือเลขนำโชคของคนที่เกิดวันศุกร์ครับขอให้ดวงดีโชคดีนะฮะต่อไปครับคือคนที่เกิดวันเสาร์นะครับเรื่องแรกครับคือเรื่องงานครับงานค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็มีความคาบราบรื่นคล่องตัวมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์เนี่ยการงานไม่ได้มีปัญหาครับสัปดาห์นี้ค่อนข้างดีแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นครับส่วนเรื่องการเงินนะครับท่านผู้ชมการเงินช่วงนี้คนวันเสาร์เนี่ยไม่ค่อยดีครับมีปัญหามีเรื่องเสียเงินเสียทองซ่อมรถซ่อมบ้านประกงประกันนั่นนู่นนี่มีเหตุต้องจ่ายค่าผงค่าปรับนะครับเรียกได้ว่าชาววันเสาร์เรื่องเงินแทบจะเอาเท้าก่ายหน้าผากกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เสียเงินแบบไม่ใช่เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันเสาร์จะต้องวางแผนการเงินให้ดีอย่าให้ใครมาหยิบยืมยืมเงินไม่เอาเด็ดขาดนะครับย้ำนะฮะคนวันเสาร์ให้ระมัดระวังเรื่องเงินครับส่วนเรื่องความรักครับจะมีคนที่มีอายุเข้ามาคนมีคู่ความรักดูแลกันดีสมบูรณ์พูนผลครับทุกอย่างกำลังจะไปได้ดีฮะแล้วก็เป็นดวงที่มีโอกาสสร้างความมั่นคงนะครับมีโอกาสซื้อบ้านซื้อรถนะครับส่วนเรื่องโชคลาภไม่ได้โดดเด่นครับอาจจะมีโชคแบบฟลุกๆจากความฝันนะครับแล้วก็เรื่องของภาพรวมนะครับให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ไหว้พระสวดมนต์ทำบุญนะฮะก็คนวันเสาร์เนี่ยไม่ได้มีเรื่องน่ากังวลนะครับเรื่องสุขภาพก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะฮะแล้วก็คนวันเสาร์ครับจะมีโชคแบบฟลุกๆนะครับอย่าไปคาดหวังทีเดียวนะฮะคนวันเสาร์ให้ขอพรกับหลวงปู่ทวดพระพิฆเนศแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการปล่อยปลาสิบตัวนะครับไปทำบุญด้วยการถวายยารักษาโรคนะครับแล้วก็ทำบุญใช้หนี้สงฆ์ก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันเสาร์เนี่ยมีดวงชะตาที่ดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้นนะครับแล้วเลขนำโชคได้แก่เลขสี่ สาม ห้า หก สี่ สาม ห้า หกคือเลขนำโชคของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับยังไงก็ขอให้คนวันนี้ดวงดีโชคดีนะจ๊ะเป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมครับกับดวงรายสัปดาห์ครับวันนี้ก็ขอให้เอาแนวทางนะครับเอาแผนที่ชีวิตตรงนี้นะครับเอาไปดูเป็น guideline ครับเราดูดวงเพื่อให้เรารู้เท่าทันดวงนะครับดวงเนี่ยจะไม่เชื่อก็ไม่ได้เพราะบางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นขึ้นอยู่กับดวงชะตาขึ้นอยู่กับการโคจรของดวงดาวนะครับมันก็เป็นพลังเป็นอิทธิพลที่จะไปกระตุ้นทำให้เราเนี่ยเดินไปเส้นทางนั้นเส้นทางนี้แต่ถ้าเกิดเรารู้เส้นทางเรามี จี พี เอส เรามีแผนที่เนี่ยการเดินทางก็จะสมบูรณ์มากขึ้นนะครับแล้วเราก็จะไม่หลงทางไม่เสียเวลานะครับไม่ตกหลุมนะครับการเดินไปข้างหน้าของเราเนี่ยมันก็จะมีความ smooth แล้วก็สมบูรณ์มากขึ้นนะครับรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนะครับรู้เท่าเอาไว้กันรู้ทันเอาไว้แก้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนการดูดวงมันจะเป็นหลักการแบบนี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยโชคดีดวงดีครับหากท่านผู้ชมครับมีปัญหาเรื่องชีวิตมีปัญหาเรื่องดวงชะตานะครับรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตครับโค้ชจิตให้ตื่นรู้กับอาจารย์โจนะครับท่านผู้ชมสามารถปรึกษาดวงชะตานะครับหรือปรึกษาชีวิตได้เลยนะครับทุกอย่างมีทางออกครับการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภภาพรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงการทำบุญเสริมดวงนะครับ การขอพรให้ตรงดวงนะครับแล้วก็ consult ปลดล็อกคลายปมที่มีปัญหาที่อยู่ในใจนะครับความรู้สึกที่ไม่สบายใจความรู้สึกที่ไม่เป็นที่รักนะครับมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยก็จะสามารถแก้ได้ด้วยการดูดวงแบบพลิกชีวิตครับดูดวงแบบสมัยใหม่ครับการันตีการแก้ไขปัญหาชีวิตครับยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะฮะทิ้งท้ายครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ครับหากคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับกดแชร์ไปที่ที่ Facebook ของท่านที่ YouTube ของท่านนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามทางอาจารย์โจ Channel นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมที่ดูถึงตรงนี้ฮะให้ร่ำให้รวยให้มีความสุขความสมบูรณ์พูนผลทำกิจการงานใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับโชคดีร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ